สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เพิ่งจะมาได้ดู ดอกของดอกพุดน้ำบุตรนะคะ ว่า ช่วงที่ เขาเกิดใหม่ๆ ดอกเขาเป็นสีขาวนะคะ อันนี้เพิ่งสังเกตนะคะ เขาดอกเขาจะบานในยอนตอนเย็นนะคะ นี่ค่ะ ตอนแรกมาเห็นตกใจนะคะ ว่าทำไมเขามีสองสี นี่ค่ะ สีเหลืองกับสีขาวนะคะ เพิ่งได้สังเกตวันนี้นะคะ อยู่กันมาตั้งหลายเดือนนะคะ ก็ดูครั้งไรตอนเช้าก็จะเห็นเขาเป็นสีเหลืองตลอดนะคะ เพิ่งได้มาดูเขาในยามค่ำคืนวันนี้เองนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่งกลิ่นหอม หอมชื่นใจมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมก็เห็นมากี่ครั้งกี่ครั้งก็เห็นแต่ว่าเออเขาเป็นสีเหลืองสีเหลืองทองเลยนะคะ วันนี้ก็เพิ่งจะกลับเข้ามาจาก ปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกสมุนไพรที่ สวนคุณตานะคะ หันมามองเอ๊ะทำไมดอกเขามีสองสี ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าพุดน้ำบุตร เมื่อเขา ดอกเขาบานใหม่ๆนะคะ จะมีดอกเป็นสีขาวแบบนี้นะคะอ้าว เป็นอะไรไม่ชัด จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะกลายเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ อันนี้เพิ่ง กำลังจะบานนะคะ พอเช้าขึ้นมาเขาก็คงจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดอกสีขาว เดี๋ยวต้องรอลุ้นตอนเช้านะคะ ตอนนี้เขาออกดอกเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับพุดน้ำบุตรนะคะ สวย แล้วก็จะพามาดูนี่ค่ะ ดอกพลับพลึงนะคะ ช่อใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ช่อใหญ่มากๆงามๆเลยนะคะ ส่งกลิ่นหอมในเวลาค่ำคืนนะคะ ช่วงเช้าช่วงกลางวันไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่เหมือนดอกสีชมพูนะคะ ดอกสีชมพูนี่จะส่งกลิ่นหอมทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนนะคะ นี่ค่ะ นับว่าโชคดีมหาศาลเลยนะคะ ปีนี้ พลับพลึงสีขาวออกดอกทั้งปีนะคะ ช่อใหญ่มากๆเลยนะคะ หลังจากทำงานเหนื่อยๆก็พาเพื่อนๆมาชมไม้มงคล มาดูไม้มงคลก่อน พักผ่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ โหดอกเขา นี่สองสามเดือนแล้วนะคะยังไม่โรยยังไม่ลานะคะ สำหรับ โชคเก้าชั้นจริงหรือไม่จริงอันนี้ไม่มีใครตอบนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นไม้มงคลนะคะที่ย้ายออกมาจากซุ้ม เพาะชำนะคะนี่ค่ะอันนี้งามมากๆเลยนะคะ อันนี้เพิ่งจะย้ายออกมาได้เพียงอาทิตย์เดียวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ ย้ายออกมาได้เป็นเดือนแล้วนะคะ ได้ฝน เพียงสองสามวันเท่านั้นเองนะคะนี่ค่ะดอกเขาออกตรึมเลยนะคะแต่กอใหญ่อีกแล้วนะคะสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาใหญ่แบบนี้เลยนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆใบใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ว่านกคุ้มก็ แตกใบออกมาแล้วนะคะ ใบลายสวยมากๆเลยนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็เป็นบัวสันโดษนะคะส่วนต้นนี้ก็เงินไหลมาด่างนะคะ แตกยอดขึ้นมาแล้วนะคะนี่ค่ะ ในยามค่ำคืนแบบนี้นะคะนี่ค่ะ กวักแม่ทองใบนะคะ เป็นไม้มงคลโบราณนะคะ ส่งกลิ่นหอมชื่นใจเลยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็นางพญาช้างเผือกนะคะ เดี๋ยวมีลาม่าเกิดขึ้นอีกนะคะ เลยไม่อยากจะฉะถ่ายให้ใครดูเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็ เป็นออมเงินโบราณนะคะนี่ค่ะกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดินวนไปวนมาก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะนี่ค่ะ ไม้มงคลนะคะ ที่ชื่อว่าต้นเข้าพรรษาหรือว่าต้นหงเหินนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ ออกดอกเหมือนกันนะคะเป็นสีขาวเหมือนกันนะคะ ต้นเข้าพรรษาหรือว่าต้นหงเหินนะคะนี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นเข้าพรรษาเหมือนกันนะคะหงเหินเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองทองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะคะ ดูคอเขาสิคะ เกสรของเขาชูคอเหมือนหงส์ไหมคะ อันนี้เป็นหงเหินสีขาวสีเหลืองนะคะ ส่วนอันนี้ก็เพิ่งจะออกใหม่นะคะ ก็เป็นหงเหินสีขาวนะคะ ส่วนต้นนู้นก็เป็นหงเหินเหมือนกันนะคะ สีเหลืองนะคะ เดี๋ยวว่าจะย้ายไปอยู่ในสวนสมุนไพร นี่ค่ะ ช่อดอกเขาเป็นพุ่มเป็นพวงแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆก็คือหงเหิน สีขาวแบบนี้นะคะ แจ่มมากๆ ส่วนตรงนี้ก็เป็นว่านทิพยเนตรนะคะ นี่ค่ะ ไม้ใบลายสวยนะคะ อันนี้อยู่ในร่มนะคะ ยังไม่ได้ย้ายออกไปไหนเลยนะคะ ยังไม่มีเวลานะคะ ช่วงนี้ก็จะปลูกต้นไม้นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมไม้มงคลโบราณหลายๆชนิดนะคะ ของบ้านไร่องพยอมนะคะ อันนี้ก็เป็นถุงเงินถุงทองนะคะ ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่องพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ